วันนี้ครับเราจะพามารู้จักกับศิลปินดังรูปหล่อชาวปักใต้นะครับเขาจะกลับมาดังกลับมา return ดังอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือบ่าววีอาสยามครับ
Wow.
บ่าววีอาสยามซึ่งเป็นศิลปินที่ นิสัยดีไม่ถือตัวครับ
เสียงลำโพงห้องละเชิญและชวนน้องพี่บอกว่าคำคืนนี้ พี่บ่าวเวมาเวียน พอวัดต้องคำกาเตรียมรำเตรียมรอไว้ครูเสียก่อนไอ้รำเดินละเลือนเดสาวชาวบ้านร่วมโรงเสียงเรื่องชึกมันแรงทีหนึ่งสองสามสี่เอ้า พนมเราเวียนครับ
เสียงลำโพงฮอนแล้วเชิญชวนน้องพี่ว่าคืนนี้พี่บ่าววีจะเวียนเคลอ <laughs> บ่าววี อาสยามครับพี่บ่าววีนะครับซึ่งเป็นนักร้องศิลปินชาวปักใต้นะครับ จะกลายเป็นศิลปินอมตะตลอดไปนะครับเพราะตอนนี้ได้มีน้องๆนักดนตรีรุ่นใหม่นำเพลงของพี่บ่าววีมาร้องกันมากมาย จึงทำให้พี่บ่าววีนี้โด่งดังนะครับมีงานคอนเสิร์ตติดต่อตลอดนะครับส่วนมากจะเป็นงานลมวิกนะครับคนมากคนแน่นทุกสนามครับบ่าววีนะครับต่อไปจะกลายเป็นศิลปินอมตะเหมือนกับคาราบาวเหมือนกับ มาลีวันนา พงศิษฐ์คัมภีร์อะไรพวกนี้นะครับ
อารัมตารัมตาเวอร์นองปวิชาร้องไอรำจนรุ่งแป๊ก ตั้งคนแก่ตั้งแวรุ่นละเด็กเด็กพอเห็นละโมกร้องแตกแคบออกมา ในครัวละคุดเราเช้าเทือน ลังเรือนละเชียงเถื่อนชับชับ มือเคียงเอาเสียงซับซับซับเอายับตายับแม่ครัวจากวกยกไปหลวง ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ ดำรงโสดความเศร้าให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ มาเดียวก็แก่เกินกา มันเรื่องขึ้นการเคยทา ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาในวัยชรา